อมตะธรรมะหลวงปู่ทวด ให้ท่านทั้งหลาย ก่อนออกจากบ้านไปไหนมาไหน นึกถึงหลวงปู่ทวด แล้วอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ที่เลื่อมใสบูชาในหลวงปู่ทวด เชื่อว่า อานุภาพของคาถาบทนี้จะช่วยดลบันดาล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ชาวใต้จะนิยม นำองค์หลวงปู่ทวดกลัดไว้กับเสื้อของทารก เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคล อีกทั้งสวดเมื่อต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งผู้ที่สวดบูชา เพื่อขอให้บารมีของหลวงปู่ทวดคุ้มครอง จะต้องเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติดี และดำเนินชีวิตด้วยการทำมาหากินที่สุจริต โดยให้ท่านทั้งหลาย ก่อนออกจากบ้านไปไหนมาไหน นึกถึงหลวงปู่ทวด แล้วอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วตั้งจิตใจให้ดีแล้วท่องคาถาบทนี้ ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา โดยคำแปลบทนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม แด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ คำอธิษฐานนี้ถ้าจะให้ผลดี ทำจิตใจให้สงบ โดยในใจนึกถึงหลวงปู่ทวด บารมีของหลวงปู่ทวด ขอให้ดลบันดาลให้ลูกศิษย์ทั้งหลาย จงพบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ชีวิต อับจน พร้อมกับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อย่ากลัวว่าบุญจะหมด แผ่บุญอุทิศบุญ ให้คนอื่น บุญของเราจะหมดลงหรือไม่ บุญคือ ชื่อของความสุขวิถีของบุญกุศล เป็นเรื่องของการให้ การสลัดออกคลายออก จากความตระหนี่คลายออกจากความโลภ คลายออกจากความโกรธ คลายออกจากความหลงเกิดขึ้นด้วยใจ บุญที่เกิดจากการให้ทาน บุญที่เกิดจากการรักษาศีล บุญที่เกิดจากการทำสมาธิ จนเข้าถึงความสุขเบาสบาย พวกเราท่านทั้งหลาย สิ่งใดที่เราทำแล้วไม่ทำให้ตนเอง และผู้อื่นต้องเดือดร้อน ทำแล้วเกิดปิติมีความสุข เอิบอาบซาบซ่านทั้งกายและใจ ยิ่งเราเผื่อแผ่ความสุข แผ่เมตตา แผ่พลังบุญออกไป ก็ยิ่งเพิ่มบุญกุศล ให้กับเรามากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเมตตาบารมี มีแต่จะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังจิต ตามกำลังของใจของเรา ยิ่งเราแผ่เมตตาออกไป ไม่มีประมาณ แผ่ไปให้ไพศาล ไม่มีเจาะจงว่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง แผ่ให้กับภพภูมิต่างๆทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย สัพพเวสี เปรตทั้งหลาย พระพรหม เทพเทวดาทั้งหลาย ดวงจิตใดมีทุกข์ ขอให้คลายออกหลุดออกจากความทุกข์ ดวงจิตใดมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อุปมา เหมือนพวกเราทั้งหลาย จุดเทียนหรือจุดคบเพลิง เราจุดคนเดียวในบ้าน แสงสว่างก็สว่างได้แค่รอบๆที่เราจุด แต่เมื่อใดที่บ้านเราเกิดความสว่างแล้ว เรามีจิตใจที่ดีงาม อยากให้บ้านที่มืดอยู่ ได้รับความสว่างด้วย เราก็นำเทียนหรือคบเพลิงนั้น ส่งต่อให้ผู้อื่นจุดต่อๆกันไป ยิ่งจุดมากขึ้นเท่าไร แสงสว่างก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆ จากบ้านที่มืดก็กลายเป็นบ้านที่สว่าง จากที่สว่างบ้านเราเพียงหลังเดียว ก็สว่างเพิ่มขึ้นจาก1เป็น10 จาก10เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน จนนับประมาณไม่ได้ ก็ยิ่งสว่างไสวทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ท่านทั้งหลาย เห็นหรือยัง มันยังยิ่งสว่างไสวไพศาล ไม่มีประมาณ ส่งต่อความสุขที่เราได้ทำขยายวงกว้าง ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเทียนหรือคบเพลิงที่เราจุดดับหรือเปล่า ก็ไม่ได้ดับ มีแต่จะส่งต่อเกื้อกูลกันสว่างไสวขยายวงกว้าง ของความสุขขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือประโยชน์ของการแผ่เมตตา แผ่บุญ แผ่กุศล ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ได้ถามคำถาม ตามประสาคนขี้งก กับหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ว่า หลวงปู่ดู หากเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบ่อยๆ บุญของเราจะหมดลงหรือไม่ หรือน้อยลงไปไหม หลวงปู่ท่านยิ้มแล้วตอบว่า บุญไม่เคยลดลงหรอก กลับจะเพิ่มขึ้นเสียอีก สิ่งที่อุทิศไปจริงๆ เขาเรียกรัศมีบุญ ไม่ใช่ตัวบุญจริงๆ ก็เหมือนเราต่อเทียนให้คนอื่น นอกจากแสงสว่างจะไม่ลดลงแล้ว กลับยิ่งเพิ่มความสว่างไสวขึ้นไปอีก อมตะธรรมะหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระผู้จุดประทีปกลางดวงใจ อย่ากลัวที่จะแผ่บุญแผ่กุศล อย่ากลัวบุญจะหมด เพราะสิ่งที่เราทำยิ่งเพิ่มบุญเพิ่มกุศล มีแต่ชีวิตจะสว่างไสว เดินทางไปไหนมาไหน ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง